สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกับจิมมี่จูอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้จิมมี่ได้เข้ามาอยู่ในเกม พับ จี โอ้ไม่ใช่นะพูดผิดขอโทษ <laughs> มาอยู่ใน Free Fire นะ อืมเราเป็นผู้เล่นใหม่เราควรจะทำยังไงดีเพราะผมเพิ่งเคยเล่นครั้งแรก อืม มีด่านอะไรบ้างนะตอนนี้ทุกคนก็เล่นอะไรกันนะ ผมก็เล่นเป็นโหมดทั่วไปแล้วกันนะผมเล่นไม่เป็นโหมดพวกนั้นนะนะ มาจิมมี่พร้อมที่จะสู้ไปแล้วนะทุกคน เป็นกำลังใจให้จิมมี่จูด้วยนะครับผมว่าจะเอาชีวิตรอดใน Battle Royale นี้ได้หรือไม่นะครับ ทุกคนครับ อุ้ย โว้มีคนเยอะแยะเลยนะจิมมี่บอกไว้ว่าชีวิตนี้ฉันก็อยากจะยิงพวกแกให้ตายให้หมดก็ปา นี่ จิมมี่ นายคือผู้เล่นใหม่ที่เก่งที่สุดเลยนายรู้ไหมโอ้โชคคุณครับ สำหรับเราของเดียวนะแต่คนอื่นฉันไม่รู้ <laughs> ระหว่างรอนี้ ก็รอไปก่อนแล้วกันนะชิมมี่นายจะลงน้ำเหรอ <gasps> โอ้ไม่นะมันคือน้ำแข็งนี่ว่าชิมมี่พลังเป็นแมป โอ้สุดยอดเลยอะไรนี่ ชิมมี่นายพร้อมหรือยังที่จะกระโดดเครื่องบินเดี๋ยวผมพร้อมแล้วครับ ไปกันเลย ว้าวว้าวว้าวนี่ Free Fire Max นะครับภาพก็สวยอยู่นะครับทุกคนจิมมี่พร้อมที่จะไปบวกแล้ว
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ร่างกายของจิมมี่ต้องการปะทะมีตะตุงตวงข้าวเหนียวโรยาอะไรไม่รู้นะครับผมอ่านไม่ค่อยออกนะ มีคนเริ่มบินกันมาแล้วผมว่าผมจะไปลงเอ่อแถวๆนี้ดีไหมนะ ไม่ดีมั้งผมไปโซนที่คนไม่ค่อยลงดีกว่า ผมจะบินไปโรงงานแล้วกันนะจิมมี่ จิมมี่นะไปที่โรงงานสักทีนะ หอนาฬิกามันใหญ่เกินไปผมเคยดูแล้วคนยิงกันตายเยอะไปนะ ผมไม่อยากกระโดดร่มก่อนนะผมรู้ว่ามันไม่คุ้มค่ากับการเสี่ยงที่ผมกระโดดไปนะ จิมมี่เขาฆ่ากันแล้วจิม ไปเลยเพื่อน เอาโรงงานนี่แหละ ต้องการอาวุธ ตอนนี้มีใครลงกับผมหรือเปล่าไม่มีนะ แต่ว่าเขาต่อยกันตายหมดแล้วนะทุกคน จิมมี่เพิ่งมาถึงนะ สวัสดีครับผมชื่อจิมมี่นะผมต้องการอุปกรณ์ ผมไม่ได้ทำอุปกรณ์เลยครับจ่าโอ้ ผมแค่นั่งทำอุปกรณ์แป๊บเดียวนะ จิมมี่ตอนนี้นายมีกระเป๋ากับกระสุนลูกซอง และนายมีกล่อง มหาภัยมันคือกล่องอะไรเปิดได้ไหมผมไม่ได้นะจิม นายต้องวิ่งไปหาปืนเดี๋ยวนี้ไม่งั้นจะตายเอาได้ เจอกระเป๋าอีกแล้วครับเพื่อนกระเป๋าเลขสาม แม่ หัวใบใหญ่ซะจริงๆ โอเคผมเจอตูตีแล้วผม มีกระเป๋าใบใหญ่แล้วก็มีอักซ์ อืม ตอนนี้ชิมมี่ก็จะพร้อมที่จะลุยไป เอ๊ะนี่ผมมันอยู่ใน โอ้มีเคียวด้วยคืออะไร เคียวนี่ไม่ทำอะไร กูทำอะไรกับเคียวเนี่ยนะ อืม ผมก็พร้อมที่จะบวกกันนะ แต่ไม่มีใครให้ผมยิงเลย อืม ขอ เอส เอ็ม จี ไว้แล้วกันนะ ผมก็อยากจะ หาปืนที่มันดีกว่านี้นิดนึง จิมมี่ จะบอกนายอะไรก็ได้มันไม่มีเลย เพราะว่านายต้องพร้อมที่จะออกไปเผชิญโลกกว้างแล้วแหละ ไปอยู่บริเวณตรงกลางแล้วกันนะ จิม ไปเถอะเพื่อน ผมว่าเรายังไม่พร้อม ไป จิมมี่ ไปกันเถอะ เขาเหลือสี่สิบคนแล้ว จิมมี่ นายยังไม่เจอใคร โอ้ ฉันเจอคนแล้ว เจ๊กกี้ เจ๊กกี้ มันต้องไปเก็บมันนะ พวกข้าอยากกิว ผมหิวเหลือเกิน จิมมี่ นายพร้อมหรือเปล่า ชิมมี่ จะวิ่งตามไปถึงไหน ยิงไปสิ มันล็อกให้ใช่ไหม โอ้โห ยิงไม่โดนเลย เรียบร้อย จิมมี่ ในกล่องเขามีอะไรไหม ขอดูหน่อยนะครับ โอ้ไม่มีอะไรเลย โอ้เจออีกคนนึงแล้ว เขาเดินมาหาแบบโง่ๆเลย ชิมมี่ เป็นใครกันแน่นะ พวกนี้ อุ้ย รู้สึกว่าจะมี เดี๋ยวก็กองหายไปไหนแล้วนะ ช่างมันเถอะ รู้สึกว่าผม เห็นคนแวบๆ อยู่แถวนี้นะ ไปไหนแล้ว นั่นไง ฉันเห็นแล้ว ฉันเห็นนายแล้วเพื่อน เราต้องมาเจอปืนยูซี่ของฉัน กระบอกนี้ ที่จะยิงนายให้ตายไป โอ้โห ฉันจะตายเอง เรียบร้อยจิมมี่ สุดยอดมาก ทีนี้กับคุณนายก็จะหมดไปแล้วจิมมี่ ว้าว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 สุดยอด เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีคนยิงผม ชิมมี่ สวย ชิมมี่นายสุดยอดจริงๆ นายบ้าฟาร์มไปหน่อยนะจิมมี่ ฉันว่านะ ผมไม่ต้องการแล้ว อะไรพวกนี้เนี่ย เขายิงผมไหมแล้ว นี่นี่ โอ้ ยิงเข้าไป ชิมี่ ผมว่าชิมี่พร้อมที่จะออกรบแล้ว เอ๊ แต่กระสุนนายก็จะหมดแล้วนะจิม โอ้สโคปทั้งนั้นเลยจิมมี่ มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วแหละนะ โอ้ดี อืม ตรงนี้เป็นยุทธศาสตร์ที่ดีนะจะเจอคนเยอะแยะมากมาย ชิมี่กับผมจะคิวพวกเขาผมก็ถือคาตานะของเขาคู่ใจนี่นี่ แต่ไม่น่าจะฟันได้นะผมว่าจะตายก่อน ชิมี่เป็นคนที่โง่มากนะ ไม่ใช่หรอกอุ๊ยมีคนชิมี่ นายยิงอย่างนี้นะตรงๆเลยเหรอ ฉันน่าจะว่าจะเป็นบอทหรือเปล่านะจิมมี่ แล้วคิดว่าเป็นอย่างแบบฉันไหม ชิมี่ ไอ้เจ้ากล่องของคนนั้นของตัวนั้นมันหายไปไหนแล้วนะจิม ผมหาไม่เจอแล้วแจ็คกี้ อืมโอ้ข้างบนมีอยู่สองคน เมื่อกี้ปืนเขามีแสงด้วยผมเห็นนะ มันขึ้นไปคิวอีกตัวหนึ่งผมรู้สึกว่าผมจะเห็นมีคนอยู่หนึ่งคน ใช่หรือเปล่านะ ไม่ใช่แล้วเขาไม่มีอะไรเลย ไม่ได้โอ้ผมอยากได้คมสัน แล้วก็อันนี้ผมขอเป็นเอ่ออันนี้เหมือนเดิม นะ โอเค โอ้ยโอ้ย คุณจะยิงผมอย่างนี้ไม่ได้นะ คุณเป็นใครคุณยิงผมเนี่ย ชิมี่นายคิวไปเยอะเหมือนกันนะ โอ้ผมไม่แย่นะครับผม ชิมี่นายยิงบอทนะฮ่าฮ่าผมไม่ได้ยิงบอท ผมรู้สึกว่าผมยิงคน คุณไม่เข้าใจผมหรอก อาจจะเป็นผู้เล่นใหม่แบบผมหรือเปล่า ที่เขาเพิ่งมาเล่นวันแรก ก็คงจะไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการเล่นที่ยิงเออเขาได้โหดขนาดนี้ เขาบอกว่า Free Fire มีแต่คนโหดๆทั้งนั้น ผมว่าก็จริงอะนะ แต่ผมยังไม่เจอ ผมก็จะกลัวมากอะนะ ตอนนี้มันเริ่มมืดลง รู้สึกข้างหน้าเป็นกล่องแววๆวับๆวับๆมันไม่ใช่คนหรอกนะ เอ๊ะ ผมไม่เจออะไรเลยนะครับทุกคน วงก็กำลังจะบีบแล้ว ผมต้องปักก็อยู่ตรงกลาง อย่าเดินทาง โอ้ ข้างหน้าผมมีหนึ่งคน ไม่ใช่คนแล้วแหละ ชิมี่นายควักปืนออกมาเดี๋ยวนี้ นายพร้อมที่จะยิงเขาทันที นั่นไงเขาก็โดดลงไปแล้ว ฉันเห็นแล้ว ชิมี่วิ่งไป สวยงามชิมี่ สุดยอดมาก ตายไปแล้วนะ ผมจำได้ว่าเขาเป็นคนนี่แหละ โว้มีกระสุนเยอะแยะมากมาย ผมโดนยิง จากข้างหลังด้วย sniper เพราะว่าเป็นโคเป็นคนนี่เอง ผมโง่ที่จะอยู่นิ่งๆนะ ผมก็จบงานไว้เพียงเท่านี้ จิมมี่ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ